ปัญหาหลักที่ชาวนาไทยต้องเผชิญในปัจจุบัน หนึ่ง มีรายได้ทางเดียวแต่รายจ่ายหลายทาง ต้นทุนในการผลิตสูง ขาดแคลนเม็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดี ต้องใช้เม็ดพันธุ์ที่เก็บไว้เอง มีอัตรางอกต่ำ และกะปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชราคาต้นทุนสูง ราคาน้ำมันผันผวนส่งผลกระทบต่อต้นทุนในการผลิตสูง กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือก บ่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกเจ้าหน้าปังข้าวเกี่ยวสด มื้อนี้กะแนวโน้มราคานิ่งพี่น้องนิ่ง มีจังหวัดที่ปรับลดลงก็คือชัยนาท มื้อนี้ปรับลดลงเหลือตันละ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันเก้าร้อย บาทพี่น้อง ส่วนจังหวัดอื่นๆกะราคาคงที่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นกาญจนบุรี ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตัน กรุงเทพมหานครมื้อนี้ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันกะราคาคงที่ ฉะเชิงเทรามื้อนี้ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน ส่วนนครนายกมื้อนี้ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันเก้าร้อย บาทต่อตัน นนทบุรีมื้อนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันกะราคาคงที่พี่น้อง ปทุมธานีมื้อนี้ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันเก้าร้อย บาทต่อตัน เพชรบุรีมื้อนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน ลพบุรีมื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน สิงห์บุรีมื้อนี้ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตัน สุพรรณบุรีมื้อนี้ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตันคือกันพี่น้อง ส่วนราชบุรี ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตัน พระนครศรีอยุธยามื้อนี้ ห้าพันแปดร้อย ถึง หกพันสองร้อย บาทต่อตัน กำแพงเพชร ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตัน ราคาคงที่พี่น้อง ส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตันกะนิ่งคือเก่าพี่น้อง พิษณุโลกมื้อนี้ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตัน เพชรบูรณ์ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน อุตรดิตถ์มื้อนี้ ห้าพันแปดร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตันพี่น้อง ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชมื้อนี้ ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตัน ราคาคงที่จากราคากลางวันศุกร์ที่แล้วพี่น้อง มาต่อกันที่ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวนาปี ปีการผลิต ห หกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด มื้อนี้กะมีราคาหลายๆจังหวัดปรับลดลงพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์มื้อนี้ก็ราคาปรับลดลงเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันร้อยเอ็ดก็ปรับลดลง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันสุรินทร์มื้อนี้ราคาลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทก็ปรับลดลงตันละสองร้อยบาทจากวันศุกร์ที่แล้วพี่น้องส่วนศรีสะเกษมื้อนี้นิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันอุดรธานีมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันราคาคงที่พี่น้อง ยโสธรมื้อนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันขอนแก่นมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อตันและกะนครราชสีมาราคานิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันนี่ก็เป็นราคากลางข้าวหอมมะลิข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวหน้าปีปี หกเจ็ดทับหกแปด พี่น้องส่วนราคาข้าวเปลือกเหนียวกขหกข้าวหน้าปีมื้อนี้ราคานิ่งอยู่คงที่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นขอนแก่นมื้อนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตันอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตันนี่เป็นราคากลางข้าวประจำวันจันทร์ที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องส่วนราคามันสำปะหลังโล่งแป้ง ตำบลโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมามื้อนี้เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาป้ายอยู่ที่สองบาทสี่สิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องมันหัวมันสดเด้อพี่น้องส่วนเสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทต่อกิโลกรัมราคาประจำวันที่เจ็ดกรกฎาคมพี่น้องอ่ะกะเอาข่าวสารบ่ว่าจะเป็นราคากลางข้าวเปลือกประจำวันจันทร์ที่เจ็ดกรกฎาคมและกะมันสำปะหลังของอำเภอขามทะเลสอโล่งแป้งมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ช่วงนี้กะฝนตกพี่น้องหลายๆจังหวัดกะฝนตกแต่กะทางบ้านพ่อหน่อยกะตกแป๊บเดียวกะพอได้น้ำอยู่พี่น้องกะบ่ถือว่าตกหนักขอตะตกคู่มือกะเป็นพ่อพี่น้องกะมาเป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาช่วงนี้ ราคาอันใดกะปรับขึ้นพี่น้องราคาตกต่ำก็คือราคาพืชผลทางการเกษตรบ่ว่าจะเป็นผลไม้พี่น้องปีนี้บ่ว่าจะเป็นทุเรียนกะราคาตกต่ำแห้งพี่น้องอ่ะก็เป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรสู้ผู้สู้คนเกษตรกรทุกสายทุกอาชีพพี่น้องเพราะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหลายพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองกันสู้ผู้สู้คนสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ